ผมจะดูที่พรรคที่คุณเอกชัยเชียร์ทำงานได้ไหม ถ้าทำงานไม่ได้คุณจะรับผิดชอบโดยการแขวนไมค์ไหมโถไอ้นรกมึงมาคอมเมนต์กับกูแบบนี้ไอ้เวร กูต้องเอาตำแหน่งกูที่เป็นนักร้องในแขวนไมค์เพราะพรรคที่กูเลือก ไม่ได้เอาบ้านนี้ไม่ได้ปกครองในระบอบประชาธิปไตยใครที่ไม่เห็นด้วยกับท่านแล้ววาทกรรมไอ้คำว่าชังชาติของท่านผมบอกได้เลยท่านครับ คนไทยทุกคนไม่มีใครเกลียดบ้านตัวเอง คนน้นคนนี้พูดว่าถ้าไม่อยากอยู่บ้านตัวเองก็ไม่อยากอยู่ก็ให้ไปย้ายไปประเทศไปอยู่ ผมถามกลับว่า ประเทศนี้โฉนดที่ดินเป็นชื่อพ่อคุณคนเดียวหรือไง พรรคเราจะก้าวข้ามความขัดแย้ง แต่ตัวท่านเองขัดแย้งกับเขาไปทั่วหมดใครที่ไม่เห็นด้วยกับท่านแล้ววาทกรรมไอ้คำว่าชังชาติของท่านผมบอกได้เลยท่านครับคนไทยทุกคนไม่มีใครเกลียดบ้านตัวเองไม่มีใครเกลียดตัวเองไม่มีใครเกลียดบ้านตัวเองสักคนเดียวท่านแล้วไม่มีใคร ที่ไม่อยากอยู่บ้านตัวเองเพราะฉะนั้นไอ้คำพูดต่างๆที่คนน้นคนนี้พูดว่าถ้าไม่อยากอยู่บ้านตัวเองก็ไม่อยากอยู่ก็ให้ไปย้ายไปประเทศไปอยู่ผมถามกลับว่าประเทศนี้โฉนดที่ดินเป็นชื่อพ่อคุณคนเดียวหรือไง ที่คุณมาไล่คนอื่นว่าไม่ถ้าไม่อยากอยู่ก็ไปมันไม่ถูกท่านรัฐมนตรีครับกระทรวงดิจิทัลท่านน่ะมันได้ทำอะไรแล้วยังปัญหา call center ปัญหาการดูดเงินในแอปใน Line ในของแอปในโทรศัพท์ไอ้ที่พวกการโอนเงินกันเนี่ยมันเกิดกันจนเป็นข่าวใหญ่โตมหึมาซึ่งปัญหาจริงๆนะอ่ะมาถามนักร้องลูกทุ่งอย่างผมก็ได้เดี๋ยวผมแก้ให้ว่าแก้ยังไง มันก็ไม่เห็นว่าจะยากแต่ผมก็ยังไม่เห็นว่าท่านทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวแต่ท่านจำได้ไหมว่าในรัฐบาลนี้ใครที่เห็นต่างแป๊บเดียวเดี๋ยวทหารถึงบ้านผมออกมาเห็นต่างมาคอเอาครั้งแรกแม่งไปแจ้งความจับผมเลยแต่ไอ้พวกทุนจีนสีเทาไอ้ของผิดกฎหมายยาเสพติดโน่นนี่นั่นเยอะแยะกูไม่เห็นมันทำอะไรมันชิ้นเป็นอัน แต่พอคนที่เห็นต่างกับรัฐบาลเป็นคนผิดกฎหมายทันทีถ้าอย่างศิลปินเดี๋ยวก็เอาสรรพากรมาเล่นนี่เหรอประเทศนี้แล้วนี่เหรอคนที่คุณบอกว่าคุณกำลังจะพาประเทศไปข้างหน้าและก้าวความขัดแย้งท่านอนุทินก็เหมือนกันแต่ผมไม่รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวพอท่านได้รัฐมนตรีคมนาคมกับรัฐมนตรีสาธารณสุขและไอ้คำพูดที่ท่านบอกว่านายกรัฐมนตรีต้องมาจากพวกผมตกลงหายไปไหนครับเนี่ยนั่นท่านก็คือทรยศประชาชนท่านหักหลังประชาชนมาแล้วท่านทำมาแล้วหลายครั้งที่เกิดปัญหาเยอะแยะมากมายในรัฐบาลชุดที่ผ่านมา ถ้าพวกท่านลาออกจากการร่วมพรรคร่วมรัฐบาล ลุงตู่ก็อยู่มาไม่ถึงทุกวันนี้ลุงตู่ก็อยู่ไม่ถึงทุกวันนี้หรอกรัฐบาลก็ต้องล่มไป หรือต้องยุบสภาไปตั้งแต่ตอนนั้น แต่พวกท่านไม่ทำเพราะท่านหวงอำนาจท่านหวงอำนาจของท่านเองวันนี้นะที่ผมลุกขึ้นมาพูดเนี่ย จริงๆแล้วผมไม่ได้ผมมีพรรคที่ผมสนับสนุนในใจของผมอยู่แล้วแต่มันก็เป็นสิทธิ์ของผม ว่าผมชอบใครแบบไหนยังไงมันก็เป็นสิทธิ์ของผม ซึ่ง เราไปพูดให้ตายกับตรงกับคนที่เขาไม่ชอบตรงกับเราเนี่ยมันก็ไปกันไม่ได้อยู่ดีแต่ผมถือว่าการเมือง การเลือกตั้งเป็นเกมทางการเมืองเกมหนึ่ง เมื่อจบก็คือต้องจบ เมื่อจบก็คือต้องจบนะครับ แล้วต้องเคารพการตัดสินใจของประชาชนทั้งประเทศ คนไหนที่ได้คะแนนเสียงมาเยอะก็ต้องเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลไม่ใช่แย่งกันเหมือนครั้งที่แล้วและพยายามที่จะใช้กกตใช้ทุกอย่างไปปัดเศษของสส ของคะแนนเสียงเพื่อหาหาคนมาร่วมให้มันเกินครึ่ง ซึ่งมันทุเรศที่ผ่านมามันคือมันทุเรศพรรคเล็กพรรคน้อยบางคน เอาจริงๆเลือกผู้ใหญ่บ้านยังเลือกไม่ได้เลยแต่แม่งได้เป็นสสมานั่งในสภา บางคนยังงงๆเลยเหี้ยกูติดมาได้ไงวะอ้าวกูเป็นสสได้ไงวะเพราะเขาปัดเศษมาให้แหมภูมิใจไอ้สัตว์ภูมิใจมากโอ้ได้เป็นสสตำแหน่งปฏิริษีของตัวเองยังไม่รู้เลยว่าอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ ผมไม่ได้เกลียดใคร แต่ผมเกลียดวิธีการปฏิบัติของนักการเมืองแบบเดิมๆที่ผ่านมาที่เราเห็นมากตาชั่วลูกชั่วหลานเราต้องการให้ประเทศเราเป็นแบบนี้ต่อไปเหรอผมถามท่านผู้ชมที่ชมในเวลานี้เราต้องการให้ลูกเราหลานเจอแบบนี้ไหมเอาเฉพาะคนที่เข้าใจนะ ถ้าคนไม่เข้าใจคนยังยึดมั่นยังถือมั่นอยู่กับความเป็นเดิมๆอะไรของคุณทุกอย่างก็แล้วแต่อันนั้นเป็นสุดแล้วแต่ แต่คนเราถ้ายึดมั่นแบบเดิมๆก็อยาก ก็ปัจจุบันนี้ก็ผมว่าก็ไม่ควรนั่งรถนะควรเดินหรือควรขี่ควาย โทรศัพท์แบบนี้ก็ไม่ควรใช้ไม่ควรเข้ามาเล่นควรจะใช้นกเขาสื่อสารพิราบสื่อสารไปควรจะทำอย่างนั้นนะคืออยากอยู่กับเดิมๆวันนี้ผมขอคุยกับคนรุ่นใหม่ฝากเด็กรุ่นใหม่นะลูกทุกคนฝากคนรุ่นใหม่วันนี้ไม่คุยกับคนเก่าไม่อยากคุยกับคนเก่าแล้วเพราะว่าพอคุยแล้วมันก็จะมีอะไรที่แตกออกไปหลายแขนงหลายหลายแฉกหลายอย่างพอคุยไปแล้วก็ อืมอืมเออเอ๊ะนั่นโน่นนี่นั่นมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ผมเมื่อวันซืนบอกว่าผมจะดูที่พรรคที่คุณเอกชัยเชียร์ทำงานได้ไหม ถ้าทำงานไม่ได้คุณจะรับผิดชอบโดยการแขวนไมค์ไหมโถไอ้นรกมึงมาคอมเมนต์กับกูแบบนี้ไอ้เวรกูต้องเอาตำแหน่งกูที่เป็นนักร้องในแขวนไมค์เพราะพรรคที่กูเลือก ไม่ได้เอาบ้านนี้ไม่ได้ปกครองในระบอบประชาธิปไตยเหรอหมายถึงถ้ากูเชียร์ใคร แล้วกูรักใครกูชอบใครแล้วคนนั้นไม่เป็นไปตามเป้าหมาย กูต้องแขวนไมค์ เอาถ้าอย่างนั้นพรรคที่มึงเชียร์ พรรคที่มึงเชียร์ที่ทำความชิบหายกับประเทศมึงต้องฆ่าแม่ฆ่าพ่อมึงด้วยไหมทำไมไม่เคารพกันล่ะ ใครรักใครชอบใครก็ว่ากันไป แล้วถ้าไม่พอใจก็ต้องรออีกสี่ปี อย่านะอย่าคิดที่จะพาคนลงข้างถนนกันอีกนะกูเจ็บแค้นมามากเลยเรื่องพาคนลงข้างถนนเนี่ย สภามี เลือกตั้งมาแล้วจะจัดตั้งกันโดยรัฐบาลแบบไหนยังไงจะสวจะลากตั้งเมื่อเลือกอะไรต่อว่ากันไปในสภา